สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เพจคุณชัยไทยบราตุงนะคะ ค่ะ วันนี้พวกเราก็มากัน2คนนะคะ วันนี้คุณชัยติดธุระนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ
ค่ะ
ก็มีเรา2คนนะคะ ที่เข้ามาไลฟ์วันนี้ก็ มีเรื่องราวของหญิงไทยนะคะ ที่แต่งงานกับสามีชาวเยอรมันนะคะ เธอก็ได้ส่งจดหมายเข้ามาปรึกษากับเพจคุณชัยนะคะ
ค่ะ
ก็มาปรึกษาคุณชัยอะค่ะ คือเรื่องราวของเธอคือเธอแต่งงานกับสามีชาวเยอรมัน แล้วเธอมีลูกติด2คน พอลูกติดคนแรกของเธอ อายุได้12ปี เธอก็พาไปที่เยอรมัน แล้วก็ลูกคนเล็ก พออายุ12ปีเหมือนกัน เขาก็พาไปที่เยอรมัน
ค่ะ
เพื่อที่จะไปอยู่กับสามีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง ค่ะ เธอก็อยู่ด้วยกันมาประมาณ20ปี แล้วเธอก็กลับมาทำธุรกิจที่ประเทศไทยนะคะ เธอก็มาทำธุรกิจที่ประเทศไทยค่ะ แล้วเธอทำธุรกิจเกี่ยวกับให้เช่าอพาร์ตเมนต์นะคะ เธอก็ไปไปกลับกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เธอก็รู้สึกว่าสามีของเธอเปลี่ยนไปค่ะ เธอจึง ตัดสินใจ ที่จะแยกทางกันอยู่กับสามีแต่ประเด็นคือว่าเธอ
ค่ะ
ซื้อบ้าน ที่เป็นโฉนดที่มีชื่อทั้งเธอแล้วก็สามีแล้วก็มีชื่อลูกของเธอด้วย
ค่ะ
แต่ในการ จ่ายค่างวดบ้านเขาเรียกว่าค่างวดบ้านใช่ไหมคะน้องบีม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีค่าน้ำค่าไฟด้วยค่ะพี่บี
ค่ะ ค่ะแต่เธอจ่ายเป็นเงินสดใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เธอจ่ายเป็นเงินสดแต่ว่าเธอให้เงินสดกับสามีแต่สามีก็ไปจ่ายที่เขาเรียกว่าที่ธนาคารที่แบงก์ซึ่งมีสลิปที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเธอจึงมาปรึกษาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องบีมนะคะอ่านจดหมายที่เธอส่งมาให้ค่ะ
ได้ค่ะ ลูกค้ารายนี้เขาส่งมาว่าสวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงานบริษัทคุณชัยไทยเบราตุงค่ะ
ช้าๆ
วันนี้ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้คุณชัยฟังค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องในนิยายไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นแต่เป็นเรื่องจริงของผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่แต่งงานกับสามีชาวเยอรมันนานกว่า 20 ปีค่ะ เธออดทนทำหน้าที่ภรรยาอย่างดีที่สุด จนวันนี้ต้องมานั่งถามตัวเองว่าที่ฉันสร้างมาทั้งหมด มันไม่มีความหมายเลยเหรอ เธอแต่งงานกับสามีเยอรมันมีลูกสองคนค่ะ ตอนลูกคนแรกอายุ 12 ปี เธอก็พาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เยอรมนี และเมื่อคนที่สองอายุครบ 12 ปี เธอก็พาไปอยู่ด้วยกันค่ะ เลี้ยงลูกให้เรียน ให้มีงานทำทุกอย่างด้วยแรงกายแรงใจ